กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว ชื่อพิสิษฐ์ เหลียงพานิช เจ็ดศูนย์ห้า ครั้งที่ ห้าสิบแปด วันที่ หก เดือนหนึ่ง ปี หกเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบแปด ตรงกับวันที่ หก เดือนหนึ่ง ปี หกเก้า ข้าพเจ้าพิสิษฐ์ เหลียงพานิช ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแก่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์เจ้าผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี จอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาทิคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารปิกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสหิจโรตาทุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภวันตังสนายะ ภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตโทโหหิยังโคภควาสเกสุวิหารปิกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภวันตังสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวาภวโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัตโกตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสมัจจิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสตุเทเวสุอันตรหิตาภวโตปุริโตปาตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาถังภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมัคตาอัคคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาริชะสังคันติอัตโคอปราเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาถังภาสี ตัสสลาภิกโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุตกังสุสารทิวาเนตนิคาเอตวาอินทริยะรคันติปันทิเปติ อัตโคอปราเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริสังอินทคีลังโอจามเนชาเตจลันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุนันทาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภวโตสันติเก อิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณคตา เสนเตคสมิง อปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายาปปูเรสันตีติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเปียปิเยนะภิกขเวทัสสุโลกตาทุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตานังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมายหังเอตระหิอจิคสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิคิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาลิสามีติเอวันพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถกุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขปลังปหิตตาสมหิตา ปุถุสีหาวาสัลลินาโอมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาพุทธาวิปัสสนมนาวิลาพโยปัญจสเตจัตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธสาสสนังเตสัมปะปุระหุญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตามทักคุงสหัสสัง อัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทักสุงอเปเกนันตามทักคุงทิสาสัพพาพยาอหุงตัญจะสัพพังพิญญายาวะหิตวานาจักมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะภิกโวเยวังจิตยิสามิคิลหิอนุรุตปุปโสสัตตสหัสสาวยัคคากุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง หาจะหัสสาเหมวตายัคคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุทังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสัสสายัคคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสหัสสัสสายัคคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาไคโกเวบูลสานิเวสนังพโยนังสัตตสหัสสังยัคคานังปุริโยสติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจาติสังราชาทตระโคปสาสติคันทัพพานังทิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิโลโหตปปาปสาสติกุมพันธานังทิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปันทิมันจาทิสังราชาวิรูปักโคปสาสตินาคานังทิปติมหาราชายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชา เวโรตัปปะปะสาสติยักขานังทิปติมหาราชายสัสสิโสบุตตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงมนะปุริทัติสะสรัตรัตโกทักิเนเมวิรูปโคปัญจิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัพฐานมานาอคมังเคสุกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจานิกาสภามายากุเกนทุเวเกนทุจภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจากกินมันทุนิมันทุจะโอปนโทโอปนมันโทจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจักันทัพโพนโพราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิกขาเจวะติมพสลูสุริวัชสาเอเตชันเตจราชาโนคันทัพพาสหายายุพีโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนกสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพลสะตลาอาคูปายาคาสหายาภิยามุนาทัสรัสสาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกีวิทุตจักคู เวหายาสา เตนะมะมัตตปัตตาจินตลาสุปันนาอิติเตสานามังอภยันทนานาคราชานามาสิสุมันตโตเคมมกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัสสยันตานาคาสุปันนามรณามะคังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะอสุทังอสุราสิตา ภาส โตเสเตเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวสาเวปจิตติสุจิตติจา ปาลาโท นามุนีจะสหะจตัญจะปริบุตตานังสัพเพเวโลนามามกาสันในหิตวาปริงเสนังลาหูพันธมุปาคมุงสมโยธานิพัทพันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจัตเทวาปัทวีจะเตโชวายโยสทาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมยสมาสหะเมตายอายุกายายิกาอาคูเทวายสสิโนทเตเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเรยมาจันนสูปานิสาเวเทวาจันตุลามาคูปุลกิตาสุริยสูปานิสาเวเทวาสุริยมาคูปุลกิตานกัตตานิปุลกิตวาอาคุวันทวนาลกาวสูนังวัฒนาเศโธปโกคาปาปุรินโทสเสเตตตากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูอัตยุเทวาชาลมาคีสิกขาลิวะอธิตกาจโรชาจาอุมาบุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอชุตาจะเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคู วสโนสุโนทเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตวันโยอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกุณังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานัสสามานัสสาสุตมา มนุส สัตมาสกิตาปทุสิกาอาคูอาคูปนมโนสิกาอัฏฐคูพัทโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สุกากรุณาอรุณาอาคูเวทนาสห โอตะตยคาปโมคาอาคูเทวาวิจักนา สัทธามัตตาหาลกชามิสกายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติสเตเตสัทธกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังเคมิตาดุสิตายามากัญญกายสัสสิโนสัมมิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาอาสวานิมารติโนอาคูอัฏฐคูนิมมิตาทเสเตสัทธากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนัง สัจเจเตเทวาธิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาชันกุงเยจันเทสหทิสาสหปวุฒาชาติมะคีลังโอตินะมนาสวังทักเคโมทะทะสัต ตรังนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุภัมมาปรมัตโตจะบุตตาสิทธิมโตสหสนังกุมาโรติโสจาโสปคาสมิติงวนังสหัสสพัมมโลกานังพัมมาทิติปติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสสเสทาอิสระอาคูปเจวะ สวัตติโนเทสัญจามัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเตเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิปัน สะกันหสะมันทิยังเอถาคันทัตถาพันทัตถาลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิถะโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโนกนะเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะตรังคตวนาเพระวัง ยะถาปาสโกเมโกสยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังพิญญายาวาหิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตัปปามะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนาวีตราเคหาปะกามุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุนาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตเชนะรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุลาสิทธิพามาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรกากาสุมุทธาภูทังคังคาสพมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุตติตถีนาทีนาทีชัยชัยคโคละตนละนิสัยนิไลไสเมรุราผลนชีชัยชัยคัมภีรโสภีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตตาโลคีชัยชัยชัยสิงคีสุทธาธนบุคชา ชัยชัยวรุณนามุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคะกุลคันโทกชัยชัยคชโคนสุตตง สุการผู้ชงสีหาพยัคฆีปาชัยชัยวรุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนารีบุญนะสุธีนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสถาสุชัยยาชัยชัยธรณีสตินสถา ชัยชัยมังคลาลัญญาภวเค ชัยชัยวรุณยักเขชัยยรักเส สุรภูตเตชา ชัยชัย พมเมนทคนาชัยชัยราชาธิราสาชัยชัยชัยปัทวิงสพังชัยชัยอรหันตปเส พุทธสาสวังชัยชัยมเหสีสุโลหโลหลินเทวาชัยยะพัมมาสุรโค ชัยชัยนาโควิรูหโกวิรูปโคจันทิมาลวีอินโทนะ อินโทจะเวนเตโยจะกุมาโลวัตลุโนปิจาอคิวายโยจะปาหุนโทกุมาโรทัตรัตโค อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะระ อาทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยรามโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโสถีชัยมังคลัง ชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลัญจปาปิมโตปลาชโยอุดโคสยโพธิมเลปโมทิตาชัยสถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลัญจจปาปิมโตปลาชโย อุดโคสยมโพธิมเลปโมทิตาชัยสถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลัญจจปาปิมโตปลาชโย อุดโคสยมโพธิมเลปโมทิตาชัยสถาพัมมคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลัญจปาปิมโตปลาชโย อุดโคสยมโพธิมเลปโมทิตาชัยตถาสุ ปันคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาลัญจจปาปิมโตปลาชโย อุดโคสยมโพธิมเลปโมทิตาชัยสถาพัมมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลัญจาจปาปิมโตปลาชโย อุตโคสยมโพธิมันเลปโมทิตาชัยสถาธัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทวัตโน เอวัตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชาทิตาบัลลังเกสีเสทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคปโตปโมกติสุนัขตังสุมังคลังสุปาทังสุ สุทิตังสุนันโนสุมุหุตโตสุยิทังสพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขิโน มโนกัมมังปทักขินีเต ปทักขินาปทักขินากัตตวนะรพันตเตปทักขิเน เอตัถะรัฏฐาสุกิตาวิโลหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหนทะสหสัพเพ ยาภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐานเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุ สัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพ เพปุเรนตุมโนสภายุทธกาเลปวสตุวสังวสาวลากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุสัพพทา กายสุขังชิติสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวันเตเอวันเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารปิกปิวรวัตุสมิง ว ภวติยังวิหารติเชตวเนอนาค กะวินาก ทิกัสสะอาราเมตัสละโคภิกขโวภควโตภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวพพันเตติเตภิกขุภวโตปัจจัยโสสุงภวาเอตทโวจะอุปัฏฐวา ภิกขโวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวทาตตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสุธัม พุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธมิตวาอภิสัมพุทธเมตวา อาจิกติเทเสติปันทิเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขตังอัฏฐคโต อภิสัมพุทธติอภิสัมพุทธเมติอภิสัมพุทธมิตวาอภิสัมพุทธเมตวาอจิกติเทเสติปันทิเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตติตังตถาคโต อภิสุธัมพุทธติอภิสัมพุทธเมติอภิสัมพุทธมิตวาอภิสัมพุทธเมตวาอจิกติเทเสติ ปันทิเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตโน อุตตนิกโรติสัพเพนัมนานัตตติ อิทัมโวจะภวโตอัตตมนาเตภิกขุภวโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตนคาถาแปล อตีตนาคะเมยะนปะทิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัย และ ไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึง ยะถาตีปะหนัน หินันตัง อัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตละไปแล้ว สิ่งที่อนาคตจะไม่มา ปัจจุบันนันจาโยธัมมัง ตัตถาตัตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทลายามโนหารุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจามาตัปปังโกชัชชามรณังเวสุ ความเพียรเป็นกิจที่ทั้งทำวันนี้ใครจะรู้ตามตายแม้วันพรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเตนะมัจจุนา ความบิดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมมีที่สำหรับเรา เอเอวังวิหาริมาตปิง อโหรัตนะ มาตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิคสเตมุนี มุนีผู้กล่าว ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคขณะแปล สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือจิตใจ ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราเป็นของเราว่าตนเป็นของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเราไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัง อันความอันตัวเราพึงตายเป็นแท้ มรณังปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอริยตัง ชีวิตเราเป็นความไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายเป็นของเที่ยง วัตตะที่ควรสังเวช อยังกโยอริยัง ร่างกายไม่ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโค ครั้นทิ้งเสร็จแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัตตวิง ซึ่งแผ่นดิน อลิงคาลังอิวะ ประดุจดังท่อนไม้ต้นฟืน นิรัตทัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไปธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุปันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เทสังวูปะสโมสุโค ความเข้าสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งกำลังจะตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตะเทวะ หังมริสามิ เราจะตายอยู่เช่นนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถสังสโย ความสงสัยความตายไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิ กุสลังกัมมังสัพเพหิละเพหิกตังบุญญาณังอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพเพปิยาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพเพสามาตินัง สมิตันสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควา บทสวดปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเล ทะเลโพธิทะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโลนเตถาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจาภิกโวสารามิกาทานะปฏิอุปทาสกาคามาจเทสานิสมาจอิสลา สันปานาภูตาสิ สุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายเยปีจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปะ ปาสติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจจะเตสัพเพปีทุกขสะกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจบุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหหิรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาปุเมยามะ ธัมมปริย ปะเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวภวสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทธัง เนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัจฉรัง อนิจจังรักขตุปุตตกังเอวันธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโชชคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญตสัมปทังสัพเพเทวามนุสสันตุสัพพสัมปสิสิริยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุวัสสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนะจายังพลังเทระขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายแด่พระกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงสรรพสิ่งมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพเป็นชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดำรงความดีตลอดกาลอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญนี้โปรดประสิทธิ์ประภาพรประสุขมงคลปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้งวัตถุมงคลที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองทุกการเทอญ